เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการที่นี่ K-Station แล้วนะคะ ทุกเขาปัญหาเราวันนี้มีอะไรบ้างมาติดตามค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมสำหรับทำฝนหลวงเพื่อรับมือภัยแล้งและเตรียมประสานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขุดน้ำบาดาลช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรที่พืชผลทางการเกษตรเสียหายค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมในการแก้ปัญหาภัยแล้งว่าได้สั่งการให้สำนักฝนหลวงและการบินเกษตรตั้งศูนย์ปฏิบัติการในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงแล้วซึ่งได้รับรายงานจากสำนักฝนหลวงและการบินเกษตรได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการแล้ว สิบเอ็ด หน่วยโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า แห่งคือที่ศูนย์ปฏิบัติการอุดรธานีขอนแก่น ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี และนครราชสีมา ซึ่งขณะนี้สภาพอากาศมีความชื้นไม่เพียงพอ เนื่องจากความกดอากาศสูงจากภาคเหนือเริ่มแผ่ลงมาในภาคอีสานและภาคกลาง อาจจะมีพายุดิเปรสชันเข้ามาซึ่งอาจช่วยได้ในบางพื้นที่เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังได้ประสานงานไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อหารือที่จะนำน้ำใต้ดินมาใช้โดยทางกรมน้ำบาดาลดำเนินการขุดเจาะน้ำบาดาลมาใช้ในการเกษตรในบางพื้นที่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะยังมั่นใจว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้คงจะไม่มีปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคโดยดูปริมาณน้ำในเขื่อนที่มีน้ำที่พร้อมใช้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณน้ำในเขื่อนโดยรวมที่มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรได้ประสานงานการบริหารการจัดการน้ำและจากคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.โดยในส่วนของกระทรวงเกษตรได้มีการเตรียมประชุมคณะกรรมการนโยบายการปลูกพืชฤดูแล้งในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สำหรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงปีนี้ได้รับรายงานจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยว่าทางจังหวัดได้ประกาศพื้นที่จังหวัดภัยแล้งแล้ว เจ็ด จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ สกลนคร อุดรธานี บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพู และมุกดาหาร มีพื้นที่ได้รับความเสียหาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบหก ไร่ ประชาชนได้รับความผลกระทบ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ราย แบ่งเป็นนาข้าว สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ซึ่งขณะนี้ได้เตรียมการที่จะให้การช่วยเหลือเยียวยา เงินชดเชย ตามระเบียบกระทรวงการคลังที่มีอยู่ และในเบื้องต้นทางจังหวัดสามารถที่จะให้การช่วยเหลือตามอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดที่สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือเฉพาะหน้าในการแก้ปัญหาได้อยู่แล้วค่ะ
สภาพอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะนี้นะคะ ในตอนเช้ามีอากาศเย็นและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ ส่วนบางจังหวัดเองก็ประสบปัญหาภัยแล้ง สภาพแบบนี้เกษตรกรควรปฏิบัติตัวอย่างไร ติดตามในเกษตรพยากรณ์ค่ะ
สภาพอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ตลอดช่วง มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากทางตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความชื้นสัมผัส หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สืบเนื่องจากปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้น เกษตรกรควรงดขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกข้าวนาปรัง เพราะหากขยายพื้นที่เพาะปลูกจะประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำได้ นอกจากนี้ในช่วงภาวะแล้งอาจส่งผลให้โรคพืชระบาดและเกิดวัชพืชได้ง่าย เนื่องจากปริมาณน้ำไม่เพียงพอและสภาพอากาศแปรปรวน ทำให้ต้นข้าวไม่เจริญเติบโต ดังนั้นโรคที่อาจพบการระบาดและสร้างปัญหาให้เกษตรกรในช่วงนี้ ได้แก่โรคไหม้คอรวง โดยลักษณะอาการนั้นจะพบอาการในช่วงที่ข้าวเริ่มให้รวง เมื่อถูกเชื้อราเข้าทำลายเมล็ดจะลีบหมด แต่ถ้าเชื้อราทำลายช่วงรวงข้าวแก่ใกล้เก็บเกี่ยว คอรวงจะปรากฏรอยแผลช้ำสีน้ำตาล ซึ่งทำให้ต้นข้าวเปราะหักง่าย รวงข้าวหล่นเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งการเกิดโรคนี้จะพบเป็นประจำในแหล่งที่ปลูกข้าวหนาแน่นอับลม สภาพแห้งแล้งในตอนกลางวัน กลางคืนชื้นจัด หรือสภาพอากาศมีลมพัดแรง และอากาศหนาวจัดติดต่อกันหลายวัน ดังนั้นเกษตรกรควรทำการฉีดพ่นสารเคมีป้องกันกำจัด ในช่วงที่ข้าวเริ่มออกรวง ห้า ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งที่สอง เมื่อข้าวเริ่มโน้มรวง ควรฉีดพ่นในช่วงตอนเช้าที่ฟ้าเปิด สำหรับแนวทางป้องกันโรคนี้มีดังนี้ หนึ่ง เผาทำลายตอซางแปลงที่เกิดโรค สอง เปลี่ยนพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่ สาม คลุมเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยสารเคมีก่อนปลูก สี่ ปักดำห่างขึ้น โดยให้จำนวนจับต่อตอน้อยลง ห้า หมั่นตรวจแปลงนาสม่ำเสมอ เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่บอกว่าอยากจะได้เสื้อของ K-Station ของเราก็ยังร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะว่าคุณต้องการที่จะรับชมข่าวประเภทไหนหรือว่าข่าวแบบไหนเราจะได้นำเสนอให้ตรงกับความต้องการของคุณนะคะเพียงแค่ส่งความคิดเห็นของคุณผ่าน
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างที่กำลังขึ้นนะคะ
ค่ะ
สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เราก็จะให้เสื้อเป็นที่ระลึกค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกับที่นี่ K-Station ค่ะขอขอบพระคุณนะคะเครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ ธนาคารธกสและก็คูโบต้านะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะสำหรับการติดตามรายการของเราค่ะวันนี้ดิฉันแล้วก็พี่หญิงนะคะและทีมงาน
ค่ะ
K-Station นะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ